สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาทำนายดวงรายวันให้กับพี่ๆน้องๆทุกวันเกิดเช่นเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การทำนายดวงนั้นเนี่ย ทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเข้ามาชมแล้วก็เอาเฉพาะเรื่องดีๆนะคะ ไปปรับใช้แนวทางที่ไพ่เขาชี้แนวทางมานั้นเนี่ย ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และเข้ามาด้วยความที่สบายอกสบายใจนะคะ และการทำนายดวงนั้นเนี่ยทำนายดวงตามแบบฉบับของพระหมอนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมือนของหมอดูท่านอื่นๆนะคะ เพราะว่าเขาก็มีแนวทางของเขาไปนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้ามาชมแล้วเนี่ยป้าหมออยากจะให้พี่ๆน้องๆนั้น ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้ก็ขอความร่วมมือก็แล้วกันนะคะ และก็ผู้ที่ติดตามเข้ามาชมรายใหม่ป้าหมอขอกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับป้าหมอหน่อยนะคะ วันนี้ป้าหมอก็ขออนุญาตจับไพ่ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะจำนวน3ใบนะขอให้ออกมาแม่นยำเที่ยงตรงนะ ดูนะคะ มาดูตัวตนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำ วันจะทำนายประจำวันที่ 7 เมษายนนะคะ 2562 นะคะ ตัวตนที่ผ่านมาภาระหนักนะคะ เหนื่อยทำงานหนักลุยงาน นะ ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย สู้หลังชนฝาจริงๆเลยนะคะป้าหมอชื่นใจเนาะเห็นไหม10 ดาบ เอ้ยโทษนะคะ 10 ไม้เท้า เห็นไหมคะรวบไว้ทั้งหมดเลย มันต้องอย่างนี้ค่ะ มันรอดนะ เอาอยู่เอาไหวหมดนะนั่นคือที่ผ่านมา ทีนี้มาดู ใน วันที่ 7 บ้างนะ ที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะ ในวันที่ 7 นะกงล้อแห่งดวงชะตาไพ่ตัวนี้เนาะ คิดว่ามันจะลื่นไหลและก็เอาอยู่เหมือนเดิม และก็มีโชคมีลาภเข้ามาบ้างเหมือนเดิมนะคะ หมุนเงินได้ คล่องไม่สะดุดนะคะ รวมถึงเรื่องของ บริวารก็เกื้อหนุนนะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และก็โดยสรุปแล้วจะเป็นแบบนั้นจริงไหม เขาบอกว่าในวันอาทิตย์นะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีเรื่องมีราวอะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซังอยู่และมีการว่าเราได้รับการแก้ไขแล้วหรือแก้ไขไม่สำเร็จเนี่ย เขาบอกว่าถ้า มันอาจจะจบนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันสำหรับไพ่เดอะเดทตัวนี้นะคะหรือ หมดเคราะห์ก็ได้นะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับตัวนี้ หมดเคราะห์ก็ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่างมั่นคงอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือก็บอกว่าปัญหาที่คาราคาซังอยู่นะจบ นะคะแก้ไขได้อันนี้ก็คือทำนายไปในเรื่องที่ บวกนะเรื่องบวกและถ้าสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังนะคะอันนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้โรคกระเพาะอาหารอักเสบอะไรประมาณนี้คิดว่าไม่หนักนะคะและผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บางท่านนั้นรู้สึกว่าจะไปตามหมอนัดไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะ ไปในกิจการในการของเราหรือไปจาก ของบริวารนะคะคนในครอบครัวก็ได้นะในลักษณะแบบนี้ นี่ก็คือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์พระหมอว่าในวันที่7ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เอาอยู่และก็ ป้าหมอจะขึ้นโชว์ไพ่ให้ดูนะคะ ที่กรอบด้านข้างนะพี่ๆน้องๆดูเอาเองก็แล้วกันแล้วก็จะขึ้นตัวเลขประจำไพ่ที่เขาให้มาด้วยนะคะก็ดูเอานะคะว่าจะเป็นแบบไหนอันนี้นะเพื่อความสบายใจ <laughs> นะคะเอาไปก็แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องถามป้าหมอป้าหมอจ๊ะ เลขนำโชคอะไรก็ ดูได้เลยนะคะเราก็ จะได้หัดดูไพ่เป็นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างค่ะ วันจันทร์เป็นยังไงมั่งคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะหรือสถานการณ์ทั่วไป <laughs> รู้สึกว่าจะตรงกับป้าหมอแน่ <laughs> 5 เหรียญ5 เหรียญ เห็นไหมคะ5 เหรียญก็คือเรื่องของการเงิน เข้ามาแหละได้แหละเงินน่ะแต่เห็นไหมคะ ได้แล้วเนี่ยทำไมมันถึงฝืดเหมือนขอทานอย่างนี้ <laughs> หมายความว่าได้แล้วมันไม่พอเพียงใช่ไหมจ๊ะนะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็ได้มาใหม่นะคะ อย่างนี้นะคะไม่มีอะไรของคนวันจันทร์เนี่ย <laughs> น่าจะเหมือนพี่ๆน้องๆเหมือนป้าหมอก็คือจะฝืดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ โหยมันรักเราไม่นานค่ะเรื่องเงินเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง มองเป็นเรื่องธรรมดา นะมองเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ มาแล้ว นะมาอยู่กับเราไม่นานจากไปก็ไม่เป็นไรมาใหม่ ต้องคิดแบบนี้นี่คือตัวตนเลยณขณะนี้ค่ะทีนี้มาดูในวัน ในวันที่7บ้างค่ะเป็นแบบนั้นไหมเห็นไหมวันที่7ก็คือ ปรับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จ่อเรื่องเงินน่ะเงินเข้ามาเห็นไหม <laughs> แล้วก็ออกไปอีกนะคะ ส่วนเรื่องอื่นไม่น่าจะมีปัญหานะไพ่ตัวนี้นะเขาบอกว่าเงินหมดเงินมาเงินหมดเงินมานะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะและก็ <laughs> วันที่7ก็คงจะมาอีกนะจ๊ะ แต่เราก็คงจะต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังจะใช้เงินที่ จำเป็นมากที่สุดค่ะพี่น้องนะคะอันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ และก็ สรุปเป็นแบบนั้นจริงไหม จริงค่ะเห็นไหม <laughs> ผู้หญิงแกร่งเห็นไหมคะเอาอยู่เอาไหวปัญหาอุปสรรคมาสมมุติก็แก้ไขได้นะคะแต่คิดว่าในวันที่7นั้นเนี่ย ผู้ที่เกิดวันจันทร์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจ้ะนะ เอาอยู่เอาไหวหมดนั่นแหละค่ะ เราต้องหนังเหนียวนะคะเนี่ยเราไม่ตายอย่างเงี้ยหนังเหนียว <laughs> คนอย่างเงี้ยหนังเหนียวนะเหมือนกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองจ้ะ ต่อไปผู้ที่เกิดวันอังคารบ้างค่ะ วันอังคารค่ะเป็นยังไงมั่งคะมาดูกันค่ะ วันอังคาร วันอังคารที่ผ่านมารู้สึกว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาเหงือนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ย มีโชคมีลาภเข้ามา หรือมีเงินเข้ามานะ แต่ว่าจะใช้รู้สึกว่าจะใช้เงินไปเลยเหมือนกันก็คือในเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องใช้ในเรื่องของการซ่อมทรัพย์สิน อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่า ซ่อมเกี่ยวกับรถราพาหนะของเราอย่างนี้ได้ด้วยนะคะและ ในตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของรักษาสุขภาพได้ด้วยเหมือนกันนะคะ และก็มีการ <laughs> ผ่อนรถ มีการผ่อนรถหรืองวดรถหรือค่าประกันรถอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ก็บอกว่าถ้าขึ้นไพ่ตัวนี้นะคะ ถ้าขึ้นไพ่ตัวนี้เนี่ยก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเสียเงิน นะผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะเสียเงินไปกับการซ่อมพาหนะหรือรถของเรานะรถประจำของเรานะเขาจะให้โชคกลับมาเห็นไหมคะก็คือจะได้คืนกลับมานั่นเองค่ะ แต่ว่าได้คืนมาทางไหนนั้นเนี่ย พี่น้องก็ไปจัดสรรปันส่วนเอาเองหรือไปเสี่ยงกันเอาเองนะอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าจะได้เงินกลับมานั่นเองค่ะทีนี้มาดูในวันที่7บ้างค่ะ ในวันที่7ในวันที่7ได้ตังค์จริงๆด้วยนะคะเห็นไหม ราชินีถือเหรียญค่ะ ได้เงินเข้ามือนะคะเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> <laughs> เราคือประเภทแบบเอาแต่เรื่องเงินอย่างเดียว <laughs> เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะในวันที่7เนาะผู้ที่เกิดวันอังคาร สรุปหุยได้ตังค์จริงๆด้วยค่ะ9เหรียญ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ โหยไพ่ตัวนี้ป้าหมอชอบมากเลยนะคะ9เหรียญเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเงินสดๆนะคะมันไม่ใช่เงินกู้ยืมนะ เพราะฉะนั้นในวันที่7ผู้ที่เกิดวันอังคารโชคดีจังค่ะ รอเงินก็จะได้เงินนะคะประเด็นนี้เลยค่ะ แล้วก็ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพุธบ้าง วันพุธวันพุธ วันพุธนี่ FC ป้าหมอเยอะเหมือนกัน <laughs> วันพุธนี่ FC ป้าหมอเยอะ ดูนะคะที่ผ่านมา คนวันพุธนี่มีเรื่องอะไรที่น่ายินดีบ้างคะที่ผ่านมาจ๊ะ บอกมาก่อนบอกมาก่อนเนี่ยรู้สึกว่าคนวันพุธเนี่ยไปฉลองอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ ฉลองความสำเร็จ ฉลอง ได้โบนัส เงินเดือนขึ้นได้งาน ได้แต่งงาน ลูกหลานแต่งงาน หรือฉลองอะไรที่ประสบความสำเร็จนะคะ ทำยอดถึงเป้า แน่อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดวันพุธ ไม่รู้เป็นแบบนี้ไหมนะแต่ที่ผ่านมาดีค่ะ ทีนี้มาดูในวันที่7บ้างค่ะดีไหม ในวันที่7ก็โอเคค่ะอันนี้ก็บอกว่าในวันที่7นั้นถ้าเราไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าเน้นไปผู้ชายเนาะ ก่อนหน้านี้จะเป็นคนรักก็ได้เป็นคุณพ่อก็ได้ หรือเป็นใครก็แล้วแต่นะ เขาจะให้การช่วยเหลือคนวันพุธเป็นอย่างดีจ้ะ อันนี้ก็น่าชื่นชมนะคะคนรักของเรา จะให้การเมตตาปราณีคนวันพุธ <laughs> นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของความรักนะ เขาเรียกว่า ให้การช่วยเหลือแนะนำจุนเจือ อบอุ่นอย่างนี้เลยจ้ะโอเคไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สุดท้าย แล้วมีเรื่องน่ายินดี แต่ สรุป8ดาบ8ดาบนะคะคนวันพุธขาฟังให้ดีนะ ดูปากป้าหมอนะอย่าหาเรื่องใส่ตัวให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ สมมุติว่ามีคนช่วยแล้วเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธขาอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองอีกนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะหาทางออกไม่ได้เป็นแบบนี้อีกนะคะ นะอันนี้เตือนซะก่อนไพ่เขาชี้มาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคนวันพุธเกิดในกรณีที่ป้าหมอว่าเนี่ย ต้องระมัดระวังต่อไปนี้เมื่อเราหลุดมาจาก ปัญหาแล้วเนี่ย เราก็อย่ากลับไปที่ปัญหาเดิมๆอีกนะคะ ไม่งั้นเราก็จะเดือดร้อนนะคะ อันนี้เตือนค่ะเตือนค่ะด้วยความรักและปรารถนาดีเห็นไหม มาแรงมาเลย มาแรงมาสนับสนุนเลยนะอย่างนี้เลยนะคะนี่ เพราะฉะนั้นป้าหมอเป็นห่วงค่ะคนวันพุธดีแล้วเนี่ย จะต้องไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองอีกนะคะ เจ็บแล้วก็ต้องจำมั่งนะคะ ไม่ว่าจะช่วยเพื่อนช่วยฝูงช่วยใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทำให้เราตัวเองเดือดร้อนอะ เราก็ต้องจำมั่งนะคะไม่งั้นแล้วประเดี๋ยวเราเดือดร้อนก็ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเองเห็นไหมคะ นะเหนื่อยค่ะ คิดว่า ถ้าไม่เกิดแบบนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามินเมว่าจะเป็นแบบนี้คนวันพุธ ต้องอย่าหาเรื่องใส่ตนเองและทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ จ้ะต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอ่ะ ดู เฮ้ ไพ่ตัวตนสถานการณ์บ้านเมืองณขณะนี้ คนวันพฤหัสขา ไปชกกับใครมาบ้าง <laughs> ไปทะเลาะกับใครมาบ้างคะ มีปากมีเสียงขัดแย้งกันเหนื่อยน้อยกันหรือเปล่านี่ คนในบ้านในช่อง คนในที่ทำงาน ไม่เอานะคะ อย่าใช้กำลัง <laughs> นะให้ใช้สตินะคะ ปล่อยวางให้อภัย ให้ความเมตตานะคะ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะอากาศก็ยิ่งร้อนๆอยู่นะคะประสานสามัคคีเข้านะเคลียร์ซะ ถ้าสมมุติว่ามันประสานกันไม่ได้แล้วก็ผันหลังให้กันเนี่ยสักระยะหนึ่งไม่ว่าใครอะนะมันก็จะได้คลายไปโดยการใช้เวลาเป็นตัวเยียวยานั่นเองค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสอ่ะทีนี้มาดู ในวัน ที่7บ้าง เคลียร์ได้นะคะถ้าสมมุติมีปัญหาแบบนี้ก็คือเคลียร์ได้นะคะสี่ไม้เท้าเนาะเคลียร์ถ้าเกิดขึ้นในบ้านนะกับ <laughs> บริวารของเราคนรักของเราสามีภรรยาลูกเต้าเย้าเยื่อคนในครอบครัวก็จะเคลียร์ได้เห็นไหมคะ แล้วก็เขาบอกว่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านช่องเรานะคะอย่างเช่นเหมือนปรับปรุงบ้านสร้างบ้านต่อเติมบ้านอะไรแนวโน้มเนี่ยก็จะได้เหมือนกันนะคะอย่างนี้นะไม่มีปัญหานะคะสรุป แล้วก็สรุปจริงๆเลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็ ที่บ้านเรา อยู่ที่พัก จะให้โชคให้ลาภนะคะภูมิเจ้าตุ้งเจ้าที่ดีนะคะอย่างนี้นะ นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านให้การเกื้อหนุน เป็นแบบนี้เลยค่ะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ โอเคไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์จ๋า มาดูสิคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง ที่ผ่านมาผู้ที่เกิดวันศุกร์เดินทางบ่อยๆจ้ะ นะเดินทางไปทำธุระ เดินทางไปหาลูกค้า เดินทางไปต่างประเทศก็มีถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เดินทางไปจังหวัดไกลๆนี้ ไปเพื่อกิจเนี่ยก็จะสำเร็จเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าก็คือสำเร็จนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือที่ผ่านมานะคะ และก็ในวันที่ 7ก็จะได้ลาภมาได้เงินมานะคะเห็นไหมไปติดต่อลูกค้าก็จะได้ลูกค้ามาค่ะลูกค้าจะสั่งออเดอร์มาให้มาค่ะเรานะคะ ลูกค้าจะอุดหนุนเราเป็นขบวนเลยอะค่ะนี่ให้คำตอบมาสั่งสินค้าเรามาแล้วก็แถมว่าถ้าเกิดเราเสี่ยงโชคอะไรนี่ก็ได้ด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ รู้สึกว่าโอเคค่ะ3เหรียญนะคะ ได้ตังค์นะคะ สรุป โอ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์คะดวงเป็นของคุณแล้วนะคะ จะเริ่มเคลื่อนตั้งแต่วันที่7นี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ3เหรียญเกี่ยวกับเรื่องของการ ติดต่อประสานงานลูกค้าหรือใครก็แล้วแต่จะได้เงินมานะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินถ้าเป็นแบบนี้ป้าหมอจะพูดถึงว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เป็นนายน้องนายหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีการ ติดต่อมาว่าซื้อของเราแน่เราก็จะได้ค่านายหน้าไงคะ แล้วก็อาจจะถึงในเรื่องของได้ทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์10เหรียญกับ3เหรียญคู่กัน ไม่น่าจะพลาดค่ะขอให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนะผู้ที่เกิดวันศุกร์ ต่อไปผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ค่ะเป็นไงมั่งมาดูกันค่ะ ที่ผ่านมา The Moon ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าไม่สบายปวดหัวเวียนหัวนะคะหรือคิดมากวิตกกังวล นะ สารพัดระเพ แต่ว่าอันนี้เป็นการที่เขาเรียกว่าวิตกจริตหรือว่าเครียดซะมากกว่านะคะ ขอให้เป็นแบบนี้แล้วก็เลิกนะคะเลิกคิดนะ เราก็จะมีเขาเรียกว่าพอเราเริ่มที่จะวิตกกังวลเราก็จะเครียดแล้วเราก็ไม่มีสติที่จะคิด งานหรือคิดแก้ปัญหานะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราปล่อยวางก่อนหาที่สงบนิ่งๆนะคะนั่งสมาธิว่าบ้างไหว้พระสวดมนต์บ้างนะก่อนนอนเนี่ยเราก็จะสงบแล้วเราก็จะมีปัญญานะคะแล้วก็ สามารถที่จะคิดแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้มาดูในวันที่7เป็นแบบนั้นไหม ในวันที่7ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เรื่องงานเรื่องการอยู่กับครอบครัวโอเคนะคะ สำเร็จหมด number one เห็นไหมคะ1ไม้เท้าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนนะใครที่กำลังเรียนอยู่ก็โอเคนะ วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนก็คือไม่มีปัญหานะน่าจะสอบได้สอบติดนะผลการสอบดีหรืออะไรประมาณนั้นในวันที่7เป็นต้นไปนะคะผู้ที่เกิด วันเสาร์ค่ะ สุดท้ายผู้ที่เกิดวันเสาร์อะค่ะเดินทางออก นอกพื้นที่นะอาจจะกลับบ้านนะอาจจะเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไกลๆนะคะไปหาคนรักเห็นไหมคะอย่างนี้นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์อ่ะ จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจ้ะและก็เริ่มต้น เขาเรียกว่า เริ่มต้นใหม่และตั้งใหม่และเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงค่ะสำหรับไพ่ตัวนี้นะเพราะฉะนั้น ในวันนี้รู้สึกว่าไพ่จะออกมาดีๆกันทั้งนั้นเลยนะคะทั้ง7วันนะป้าหมอก็ขอให้ มันเกิดนะคะแต่เรื่องดีๆนะคะ ให้เกิดแต่เรื่องดีๆนะเราก็จะได้ ไม่เครียดมากนักนะคะขอให้ทุกวันเกิดนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ